สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คลิปที่เราทำนะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะคะ ดูได้ทั้งสองคลิปเลยนะคะ ใครรู้ว่าตัวเองเป็นลัคนาอะไรก็ดูนั้น แล้ว ใครรู้ว่าตัวเองราศีอะไรก็ดูตามราศีนั้นนะคะ แล้วถ้าอันไหนแบบ ดูแล้วถูกโฉลกมากกว่าการอันนี้ ดีกว่าอีกคลิปหนึ่งก็เอานำไป ไปประยุกต์ใช้ก็ได้นะคะ หรือว่าประยุกต์ใช้หรือว่าเอาการแก้ไขไปใช้ร่วมกันทั้งสองคลิปเลยก็ได้ค่ะ ส่วนใครยังไม่ได้หาลัคนานะคะ ก็ ดูใน Google ได้เลยค่ะ มีนะ โปรแกรมเยอะแยะเลย ก็จะทราบลัคนาของตัวเองแล้วนะคะ พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ ว่าตรวจลัคนาก็จะขึ้นโปรแกรมมา หลายตัวเลยนะคะ ไปกรอกในนั้นได้เลยค่ะ อันนี้เราเลือกไพ่ให้แล้วห้าใบ ทีนี้เดี๋ยวเราดูในส่วนของดวงดาวนิดนึงนะคะ ชาวพฤษภนะคะ มีดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวนะ ตอนนี้จรอยู่ในภพกระดุมพระได้ตำแหน่งจุลจักรนะคะ แล้วก็จรร่วมกับดาวอาทิตย์นะ ซึ่งเป็นคู่สมพลกัน ก็ถือว่าดีมาก แต่มีราหูกับดาวพุธนะคะ ที่ทับลัคนะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันกระทันหันนะคะ แต่ว่าการเงินก็ยังดีอยู่นะคะ ก็จะราหูจรร่วมกับพุธเนี่ยนะ ก็ให้ระวัง คำพูดนะคะ นะ เศียรทั้งห้านะคะ อันนี้มาดูเศียรแรกก่อน อันนี้นะคะจะเป็นเศียรของพญานาคนะคะตระกูลสีทองนะ เหมือนจำศีลนะคะ เพราะว่าให้มีดอกลำโพง นะ แล้วก็อันนี้เป็นพระพิฆเนศนะคะธาตุไม้ แล้วก็อันนี้เป็นปู่พิราบนะคะ ที่จะสถิตอยู่กับคุณภายในเดือนนี้ทั้งเดือนเลย ให้ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ ให้ระวังเรื่องอารมณ์ความฉุนเฉียว ความขี้โมโห ความมุทะลุดุดัน หรือใครพูดจานิดหน่อยก็ ขวางหูขวางตา ใครทำอะไรก็ไม่ถูกใจนะคะ มันจะเป็นอารมณ์แบบหงุดหงิดอึดอัดอักกระอ่วนอะไรไม่รู้ทั้งเดือนเลยนะคะ ในเดือนนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ระงับอารมณ์ไว้นะ ใจเย็นๆ แล้วไพ่สรุปก็ได้ปู่ตาไฟกับปู่นารอดด้วยนะคะ ดีมากเลยไพ่สรุปเนาะ อ่า ทีนี้ เรามาดูในส่วนของเอ่อหน้าที่การงานก่อนนะ หน้าที่การงานของ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะถือว่าหน้าที่การงานเจริญเติบโตได้ดีนะรุ่งเรืองนะคะแล้วก็มีการ อาจจะมีโอกาสได้เปิดธุรกิจใหม่บางอย่างที่เราใฝ่ฝันไว้ นะเราก็ทำให้มันเป็นความจริงขึ้นมาหรืออะไรแบบนี้นะคะนะแต่ว่า ด้วยอาชีพด้วยบุญของตัวเองที่ทำก็คือเหมือนกับว่าอย่าอย่าทำอะไรที่มันเกินตัวค่ะนะสมมติว่าบุญบุญให้มาเท่านี้เราก็คิดการแค่นี้พอ นะคะคิดทำธุรกิจคือแค่นี้พอกลางๆเล็กๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าบุญเราไม่เยอะนะศักยภาพเราไม่เยอะความรู้เราไม่เยอะแต่เราอยากทำแบบว่าเป็นธุรกิจใหญ่เงี้ยมันจะไปไม่รอดนะคะนะให้ใจเย็นๆเราก็ทำอะไรให้แบบว่า คิดก่อนเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจอะไรก็ไม่ค่อยจะดีนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยก็คือจะมั่นคงจะงอกเงยออกดอกออกผล ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าอันเนี้ย ที่ผ่านมาหน้าที่การงานของชาวพฤษภก็ยังไปได้อยู่นะคะถือว่ายังพอไปได้นะ อันนี้ดูดวงโดยรวมนะคะชาวพฤษภบางคนอาจจะตกงานก็มีนะ อันนี้ดูโดยรวมนะคะไม่ได้เอาดวงใครมาดูนะอันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยมันก็อาจจะมีตรงกับคุณบ้างไม่ตรงกับคุณบ้างนะคะ ชาวพฤษภที่ตกงานอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานนะชาวพฤษภที่มีธุรกิจนะคะธุรกิจก็จะงอกเงยเจริญรุ่งเรืองได้ดีมากๆเลยแล้วชาวพฤษภเนี่ย เอ่อ เอ่อให้ทำ ธุรกิจเกี่ยวกับ อะไรที่มันเป็น ของเย็นๆน่ะเป็นน้ำเป็นโรงน้ำแข็งเป็นอะไรพวกนี้นะคะก็จะอยู่ได้นานหรือว่าทำงานไม่ต้องอยู่กับที่ นะไม่ต้องทำงานนั่งโต๊ะมากก็จะได้เงินเข้ามาเรื่อยๆแล้วคุณได้พระพิฆเนศเนี่ยธาตุไม้ นะคะหมายถึงว่าคุณเนี่ยอาจจะได้มีการเปิดธุรกิจธุรกิจที่คุณทำเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองดี นะคะการงานดีโอเคมากเลย นะ ก็อาจจะมีปัญหาบ้างกับบริวารหรือว่า คนรอบข้างเล็กน้อยค่ะไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกวนใจนะคะเพราะว่าไพ่สรุปคุณยังไปได้เพราะคุณได้เสียงปูนแล้วกับปูตาไฟนะคะในส่วนของเรื่องการเงิน เรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภก็ดี นะดูโดยรวมๆนี่คือดีกับทุกเรื่องเลยการเงินก็ดีนะคะเพราะว่างานดีเงินก็ดีมันจะเป็นปัจจัยแปรผันกันตามมานะคะอ่าแล้วก็ ให้เดินทางสายบุญให้สวดมนต์นะให้สวดมนต์เสริมบารมีเสริมดวงตัวเองเยอะๆนะคะเพราะว่าตอนนี้ไปวัดอาจจะ มีปัญหาเรื่องโควิดเข้ามานะคะจะไปลำบากเราก็ทำบ้านเราให้เป็นวัดเนี่ยแหละสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะเราก็เอาบุญให้ครูบาอาจารย์ที่นับถือ บุญให้พ่อให้แม่เรานะคะให้พระในบ้านเสร็จแล้วเราก็ ให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ให้เพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องลูกพี่อะไรก็ตาม คือแผ่เมตตาให้เขาไปเลยเอาบุญให้เขา เพราะว่าบุญนี้จะได้ไปโยงไปเชื่อมให้เขามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเรานะคะ คิดในแง่บวกกับเราแล้วงานของคุณมันจะยิ่งดีขึ้นดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าดูแล้วเงินเนี่ยจะเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็จะมีโชคด้วย มีโชคจากผู้ใหญ่เมตตานะ อ่า หนึ่ง โชคลาภจากการเสี่ยงโชค มีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ แล้วก็สอง โชคลาภจากผู้ใหญ่เมตตา นะ หรือว่าอาจจะ ได้มรดกก็ได้ มี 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 มีความเป็นไปได้นะว่าอาจจะได้มรดกจากผู้ใหญ่หรือว่าผู้ใหญ่ถูกใจอาจจะให้ของกำนัลในวันเกิดคุณ แบบนี้นะคะ เอ่อ แล้ว เอ่อ เมื่อกี้บอกแล้วว่าชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันกระทันหัน นะ เปลี่ยนแปลงแบบ แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยพลิกเลยอะนะคะ ก็มีความเป็นไปได้อย่างเช่นยกตัวอย่างนะ อย่างเช่น เอ่อ บางคนทำงานอยู่ไม่ ไม่คิดหรอกว่าอยากจะได้เลื่อนตำแหน่งที่มันสูงขึ้น อยู่ดีๆก็ เจ้านายเรียกไปคุยแล้วก็ ให้ขึ้นตำแหน่งเลย ก็เป็นไปได้ หรือในบางคนอาจจะได้เปลี่ยนงานกระทันหันก็เป็นได้ สมมุติว่างานอันเนี้ยทำทำไปอยู่แล้ว มัน มันก็ยังทำได้ แต่ทีนี้อาจจะมีคนที่ผู้ใหญ่อาจจะมาดึงตัวไป มาซื้อตัวไปอย่างเงี้ย ชักชวนไปแล้วอาจจะได้โยกย้าย บริษัทหรือย้ายที่ทำงานกระทันหัน นะคะ แล้วก็ดีขึ้น หรือบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย ย้ายข้ามจังหวัดไปเลย กลับไปอยู่บ้านนะ ได้งานใหม่ ได้งานที่บ้านกลับไปเงี้ย หรือว่าย้ายถิ่นฐานใหม่ มันคือมันมีความเป็นไปได้ทั้งหมดเลยของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ แต่ว่าเป็นไปในทางทิศทางที่ดีขึ้น นะคะ ยกเว้นคนที่บอกว่า อ้าว อาจารย์แล้วของผมไม่เห็นจะดีเลย ก็ต้องไปดูพื้นดวงนะคะ ต้องไปดูพื้นดวงนะว่าพื้นดวงของคุณเป็นยังไง เพราะอันนี้คือดูโดยรวมนะคะ แต่ว่าไพ่โดยรวมที่ขึ้นมาทั้งห้าใบนี้ดีหมดเลย การงานการเงินดี มีที่น่าเป็นห่วงอย่างเดียวก็คือเรื่องปากนะ เรื่องปากเรื่องวจีกรรมนะคะ ที่จะมีปัญหา แล้วก็ในเรื่องของอารมณ์ที่แปรปรวนของตัวเอง ยิ่งชาวลัคนาราศีพฤษภท่านไหนนะคะ ที่ เอ่อ เป็นเพศที่สามนะ จะยิ่งแปรปรวนมากเลยนะคะ เอ่อ ก็คือตรงเนี้ย ให้สวดมนต์ไหว้พระระงับจิตเยอะๆเลย เพราะว่าคือคุณได้เศียร ปู่พิราบเนี่ย นะคะ มันก็ดุดุอยู่แล้วอะแล้วคุณได้ไพ่สรุปเป็นปู่ตาไฟ ปู่ตาไฟก็ดุอยู่แล้วนะ มันทวีคูณเลยนะ แล้วก็ เขาก็รู้นะตาไฟอะเนาะก็คือไฟอะความร้อนอะนะคะแล้วอันนี้ก็อวตารมาจากมาจากพระศิวะด้วยอะนะคะอันนี้เป็นพระภารวะนะก็คือ ยิ่งดุเข้าไปใหญ่มันทวีคูณเลยเพราะฉะนั้นจะดับได้คือการสวดมนต์ไหว้พระแล้วคนที่แปรปรวนคนที่เอ่อเป็นเพศทางเลือกเนี่ย เป็นเพศที่สามเนี่ยก็คือ จะหนักจะหนักกว่าคนปกติทั่วไปอารมณ์จะแปรปรวนจะเปลี่ยนแปลงเยอะเยอะมากๆเลยแล้วมันก็จะอาจจะส่งผลไปถึงคนรอบข้างนะคะแล้วก็ คนที่ทำงานคนใกล้ตัวอะไรแบบเนี้ยประมาณนี้แหละนะคะก็ให้ให้ระงับจิตด้วยในสิ่งที่บอกไปนะแล้วแผ่เมตตาให้ตัวเองนะคะแล้วก็ให้เพื่อนร่วมงานให้คนใกล้ชิดแล้วให้เจ้ากรรมนายเวรก็จะเบาถ้าเรานั่งกรรมฐานหรือว่าเรามีภาวนาควบคุมทั้งวันเนี่ยในที่เรามีสติในที่เราตื่นนอนทำงานเนี่ยนะคะใจมันจะเย็นไปเองนะแล้วปัญหาไอ้ตรงเนี้ยก็จะค่อยๆมอดไปเองนะคะเพราะว่าอย่างอื่นดีหมดเลย เหลืออันนี้อันเดียวส่วนเรื่องการเดินทางไม่มีปัญหานะคะไปได้ สุขภาพก็ดีนะคะเพราะว่าคุณได้เศียรพระพิฆเนศท่านไม้ก็คือว่าเขาเศียรเนี้ยเขาส่งเสริมในเรื่องด้านสุขภาพอยู่แล้วนะคะทำให้สุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงนะแต่ถ้ามันจะมีปัญหาก็คือแค่เศียรปู่พิราบนี่แหละที่อารมณ์ฉุนเฉียวที่อะไรพวกนี้จะทำให้เราอาจจะปวดหัวบ้างนิดหน่อยความดันขึ้นเวลาเราปวดหัว เวลาเราหงุดหงิดอะไรแบบนี้แล้วก็นอนน้อยเงี้ยนะอาจจะเป็นตรงนั้นอะเป็นเล็กๆน้อยๆแต่โดยรวมๆแล้วสุขภาพก็แข็งแรงนะคะนะ แต่ถ้า พฤษภคนไหนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะเอ่อ เอ่อยังไม่กำเริบอะค่ะคือถ้ากำเริบก็นิดเดียวคือน้อยนิดนะคะก็ยังไปได้อยู่นะคะ เอาละค่ะวิธีแก้ไขเมื่อกี้ก็บอกแล้วนะคะว่าให้สวดมนต์ไหว้พระอยู่ที่บ้านแล้วก็หิ้งพระในบ้านนะคะก็คือน้ำอย่าแห้งชาวพฤษภเงินเงินกำลังมานะเงินมางานมา สวดมนต์ไหว้พระถ้าถ้าขี้เกียจก็ทุกวันพระก็ได้วันพระวันโกนนะถ้าเราทำงานเหนื่อยเราไม่มีแรงนะคะแล้วก็น้ำบนหิ้งพระอย่าให้แห้งนะแก้วสองแก้วเติมไว้เลยนะคะแล้วก็เติมน้ำเนี่ย เอ่อไม่ต้องล้นนะคะก็เติมห่างจากปากแก้วลงมาประมาณเซนนึงอะไรประมาณนี้นะคะแล้วเติมให้เต็มทุกแก้ว ใครมีแปดเก้าแก้วก็เติมใครมีสองแก้วก็เติมนะคะเอาให้เต็มเข้าไว้นะ อ่านะคะนี่ก็เป็นเคล็ดลับนะคะให้ชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วก็ถ้าอยากได้เงินมากๆอยากได้โชคลาภเยอะขอพรพระพิฆเนศนะคะหนึ่งแล้วก็ องค์ที่สองที่ต้องขอก็เป็นเกี่ยวกับพญานาคนะคะสายพญานาคนะคะคือให้สวดมนต์สวดคาถาแล้วก็บูชาปู่ศรีสุโธก็ได้ปู่ภุชงค์ก็ได้นะคะท่านจะให้โชคนะคะนะท่านชอบคนทำบุญนะคะยิ่งพฤษภทำบุญพฤษภปฏิบัติเยอะท่านจะให้โชคเยอะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะได้อยู่แล้วนะอันนี้ก็ชี้ทางให้ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับความตั้งใจนะคะว่าใครจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนาะ ส่วนถ้าใครอยากเอ่อ เอ่อมาเช็คชะตาหรือว่าแก้ปัญหาอะไรบางอย่างของตัวเองนะคะ ก็หลังไมค์กับน้องแอดมินมาได้ นะคะ ถ้าบุญสัมพันธ์กันก็จะช่วยดูให้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ ของที่บูชาอย่างอื่นเช่นล็อกเก็ตหรืออะไรพวกนี้ธูปกำยานนะคะ ก็ติดต่อน้องแอดมินได้เลยนะคะ ไม่ต้องไลน์มาหาอาจารย์ส่วนตัวนะคะ <laughs> ให้คุยกับน้องแอดมินไปได้เลยนะคะ หลังไมค์ได้เลยค่ะ ยังไงอาจารย์ก็ขอฝากช่องนี้ไว้ด้วย แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจารย์เพื่อเป็นค่าครูกับเป็นกำลังใจให้อาจารย์กับน้องแอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ